Annunaki สวัสดีมนุษย์ เราคือชนเผ่าโบราณ Annunaki ที่จะมาในวันนี้เพื่อมาพูดคุยกับมวลมนุษยชาติเกี่ยวกับประเด็นสำคัญบางประการที่เกี่ยวข้องกับมนุษยชาติ ครั้งแรกที่เราไปเยือนโลกของคุณคือเมื่อ สองสาม พันล้านปีก่อนเราค้นพบทองคำจำนวนมหาศาลบนโลกของคุณซึ่งเราต้องการในขณะนั้นเราคือพ่อแม่ของคุณเราสร้างคุณขึ้นมาเป็นหุ่นจำลองมนุษย์กลุ่มแรกมันสะท้อนถึงคุณลักษณะของการมีอายุยืนยาวโดยไม่มีโรคภัยไข้เจ็บใดๆตอนนั้นมนุษย์มีความสูง เจ็ดถึงแปด ฟุตส่วนพวกเราเองมีส่วนสูงระหว่าง แปดถึงสิบห้า ฟุตและเรามาจากมิติที่ สิบสอง ขึ้นไปเราใช้บรรพบุรุษของคุณเพื่อจุดประสงค์ในการขุดทอง บัดนี้เผ่าพันธุ์มนุษย์เริ่มอ่อนแอและละทิ้งร่างกายของตนอย่างรวดเร็วด้วยเหตุผลหลายประการอารยธรรมอื่นๆบิดเบือน ดี เอ็น เอ ของคุณและทำให้คุณเป็นอย่างที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้เราออกจากโลกเนื่องจากปัญหาสิ่งแวดล้อมเช่นน้ำท่วมและเรายังได้ค้นพบสิ่งที่มาทดแทนทองคำอีกด้วย ประวัติศาสตร์ของคุณนั้นไม่ได้แสดงถึงความจริงเกี่ยวกับใครก็ตามที่มาเยือนโลกนี้เราชอบโลกไม่ใช่แค่ทองคำเท่านั้นแต่ยังเป็นความบริสุทธิ์และสวยงามอีกด้วย ขณะนี้ดาวเคราะห์โลกของคุณอยู่ในสถานะหายนะทั้งมหาสมุทรทะเลแม่น้ำล้วนเต็มไปด้วยขยะดาวเคราะห์โลกแบบสามมิติของคุณกำลังจะตายจากการถูกทำลายโดยมนุษย์ คุณไม่สามารถตำหนิเฉพาะผู้ควบคุมสำหรับภัยพิบัตินี้ได้เพราะคุณกำลังมีบทบาทในสถานการณ์นี้ด้วย คุณพร้อมที่จะเลื่อนมิติขึ้นไปแล้วหรือยัง อัตราความโลภความเห็นแก่ตัวการบงการการฆ่าและส่วนที่เหลือจำเป็นต้องหายไปพฤติกรรมของคุณนั้นก็ไม่แตกต่างจากผู้ควบคุมมากนักคุณปฏิบัติตามคำสั่งของพวกเขาโดยไม่ตั้งคำถามมาเป็นเวลาหลายล้านปี การเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่มันมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่คุณจะไม่สามารถละทิ้งความเห็นแก่ตัวและเรียนรู้พื้นฐานใหม่เช่นการมีชีวิตอยู่อย่างสงบสุขโดยปราศจากสงครามอย่างต่อเนื่อง อารยธรรมของเราอยู่กับตัวเองเราไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องต่างๆอีกต่อไปเรากำลังพักอยู่บนคาสเทลเลชันที่มนุษย์ไม่รู้จักเราเรียกมันว่าเอนูเผ่าพันธุ์ของคุณยังคงสับสนเกินกว่าจะแยกแยะระหว่างความจริงและความเท็จได้ มีปรมาจารย์เพียงไม่กี่คนเช่นพระพุทธเจ้าเล่าจือพระกฤษณะและคนอื่นๆเท่านั้นที่สามารถเลื่อนมิติขึ้นไปได้พวกเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ของชีวิตในการนั่งสมาธิเพื่อเข้าถึงแก่นแท้ของพระเจ้าภายในจิตวิญญาณของพวกเขา อารยธรรมของคุณไม่มีทางเลือกมากนักเพื่อความอยู่รอดแต่คุณจำเป็นต้องยกระดับขึ้นไปสู่อาณาจักรที่สูงขึ้นชะตากรรมของคุณขึ้นอยู่กับมันว่ามนุษย์จะต้องทำอย่างไรต่อไปขอขอบคุณเอกอัครราชทูตกองกำลังแสงกาแล็กติก ค้นหาความจริงในตัวเองจาก Annunaki ผ่านเอเรนาเอกอัครราชทูตแห่งกองกำลังแสงกาแล็กติกแปลโดยบูสเดย์